ว โอวาท ในโครงการ เดินธรรมยาตราบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ปีที่ 13 ภัตตาหารที่โยมทั้งหลาย นำมาถวาย เหมือนประดุจข้าวมธุปายาส ที่นางสุชาดา ได้นำมาถวายพระบรมโพธิสัตว์ ทำให้ท่าน ได้เอากำลัง ไปบำเพ็ญสมณธรรม จนกระทั่ง ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาหารมื้อนี้ ประดุจอย่างนั้น เราก็เช่นเดียวกัน ได้ฉันอาหารมื้อนี้แล้ว ก็ต้องบรรลุธรรม แม้กิเลสยังไม่หมด แต่ก็ต้องลดลงมา มารสะดุ้งเลย เพราะพระธรรมยาตรา บรรลุธรรมทั้งหมดเลย มนุษย์และเทวดา ก็มาอนุโมทนาสาธุการ แล้ววันรุ่งขึ้น จะอร่อยยิ่งกว่านี้ ต้องอย่างนี้เลย ได้อาหารมื้อนี้แล้ว เรา จะตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม อาหารที่ญาติโยมเอามาวันนั้น ประดุจนางสุชาดา นำอาหารมาถวายพระบรมโพธิสัตว์ จนกระทั่ง ได้ตรัสรู้ธรรม บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ โยม มาถวายภัตตาหาร โยมได้บุญเยอะ เพราะได้ให้กำลังแห่งการตรัสรู้ธรรม ถวายภัตตาหารอันประณีต ดังนั้น ตอนรอฉัน ถ้าไม่เป๊ะ ไม่ยอม ไม่ยอม กระแสทานแห่งบุญเกิดขึ้นทั้งพระทั้งโยมเลย ถ้าเราเดิน3 รอบ โยมจะปลื้ม ถ้าไม่หยุดนิ่ง ก็ให้ดูอย่างเดียว พอทำท่าจะหยุดนิ่งค่อยดม พอใจหยุดนิ่ง แล้วจึงฉันภัตตาหาร ชาวสวรรค์ เขาอยากจะได้บุญอย่างนี้ เพราะถวายภัตตาหาร เป็นกำลังแห่งการตรัสรู้ธรรมเนี่ย บุญยิ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้น มาด้วยกัน รวยด้วยกัน ลูกพระธรรมเอ๋ย
สาธุ